สวัสดีค่ะ ทันตแพทย์หญิงวรภาเวชวงศ์วาน ฝ่ายวิชาการของบริษัท Nudent จำกัดนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันสบายๆ ในเรื่องของ Etch นั้นสำคัญไฉนนะคะ คุณหมออาจจะสงสัย เอ๊ะทำไมจะต้องมาคุยกันเรื่อง Etching คุณหมอเคยอุดฟันไปแล้วคนไข้เสียวไหมคะ อย่างหนึ่งที่เราอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ก็คือการที่เราเลือกใช้ Etching Etching ที่ดีควรจะมีสมบัติของ Self Limiting Etch on Dentine คำว่า Self Limiting Etch คือถ้าเกิดเราอะ Over Etch มากกว่า สิบห้า วินาที มันก็จะกินลึกเข้าไปในเนื้อ dentine มากกว่า หนึ่งจุดเก้า มิลลิไมครอน ซึ่งโดยตามหลักธรรมชาติแล้วเนี่ย ตัวของ bonding เนี่ยจะแทรกซึมได้ลึกสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า ไมครอน เพราะฉะนั้นมันจะเกิด gap ระหว่างตรงที่ etch กับ bonding ไปไม่ถึงตรงนี้เลยค่ะ ทำให้เกิดอาการเสียวฟัน ซึ่งแก้ยากมาก คุณหมออาจจะตกม้าตายกับเรื่องอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย etch ที่จะนำเสนอวันนี้เราเรียกว่า Ultra-Etch เป็นของบริษัท Ultradent จำกัด มีคุณสมบัติเป็น Self Limiting Etch on Dentine แล้วก็เป็นโพลิเมอร์เจลทำให้ล้างออกง่าย ใช้เวลาจริงๆในการ etching อยู่ประมาณ สิบห้า วินาที หรือถ้าเกิดอาจจะเป็น over etch ไปนิดหน่อยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ซึ่งความลึกของมันก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า มิลลิไมครอนนะคะ ถือว่าเป็นหนึ่งในสินค้าที่ต้องบอกว่าเป็น can't live without ที่ควรมี แล้วก็เอาไว้ติดคลินิกนะคะ เป็น Ultra-Etch ของ Ultradent หลังจาก etch เสร็จนะคะ เราก็ต้อง bonding ใช่ไหมคะ Ultradent ก็มี bonding ที่มีคุณสมบัติที่ดีเยี่ยมนะคะ อยู่หนึ่งตัว เราเรียกว่า Peak Universal Bond นะคะคำว่า Universal หมายถึงอะไร คือ bond ได้ทั้ง Self Etch นะคะ แล้วก็เป็น Total Etch Technique แล้วก็สามารถนะคะใช้ bond กับ Enamel Dentine Metal Composite Zirconia งาน Post and Core โดยที่คุณหมอไม่ต้องซื้อ Activator เพิ่มอีกหนึ่งตัว โดยที่ตัวมันเองเนี่ยจะมี สองเปอร์เซ็นต์ Chlorhexidine ซึ่งทำให้ Bond strength อ่ะค่อนข้างสูงแล้วก็อยู่นาน นอกจากนี้ด้วยความที่เป็น Peak Universal Bond มันจะผสมในส่วนของ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ Filler เข้าไป ก็เอาไป bond กับ amalgam ได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะหลังจากที่เรา etch เรียบร้อยแล้ว ก็อยากแนะนำให้คุณหมอใช้ bonding ที่ดีต่อนะคะ วันนี้เราก็มาในเรื่องของ Etch and Bond ของผลิตภัณฑ์ Ultradent คือ Ultra-Etch และ Peak Universal Bond ค่ะ สวัสดีค่ะ